ด่วนบขส วิ่งเลยเมื่อไรจะจอด
กองนี้น้ำโอ้หนักเลยเนอะลูก
เออ
เอาบักเงาะไปว่างไว้มุมนั้นให้ ป้าเนี่ย เอาจัดงามๆเด้อ นั่นละมุมนั่นละ ยังสี่แน่แม่ มันก็ต้องซอยเหลือซึ่งกันและกัน สิมามีแต่นอนเว้นมันก็บ่ได้อันนี้บักสีดาวไป
ขอบคุณหลายๆเด้อป้า ถ้าบ่มีป้า ผมคือสิลำบาก
บ่เป็นหยังดอกโตซอยเฮาเฮาก็ซอยโต
แล้วครับลุง
แล้วล่ะบ่
มื้ออื่นลุงสิมาอีกบ่
ลุงก็สิมาคือเก่านั่นล่ะ ลุงไปกันเด้อ
ครับ
ยายเงาะบ่แก้วมังกรก็มีเด้อยายเอาเลือกเอาลูก
เข้ามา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 
บักซาน เฮ็ดหยังอยู่นี่คือมาซ่าอยู่เนี่ย
เฮ้ยเกิบไหม
มักบ่เนี่ย
มากมากขอบคุณละลายเด้อป้า
เห็นปะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไป
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก
ไปสัน ลุงสิพาไปเลาะ รางวัลของคนขยัน
อีหลีติเอ้ ไปไปไป
ขึ้นรถ
ด่วนบขส ติดเครื่องชะลอจะจากอุบล เลี้ยวหลังยังเห็นหน้ามน คนสวยแฟนพี่โบกมือไว้ว่า
มื้ออื่นลุงสิมาอีกบ่ ผมท่าอยู่หม้องเก่านี่เด้อ
ลุงก็สิมาคือเก่านั่นล่ะ ลุงไปกันเด้อ
ครับ ป้าครับ เห็นป้าแดงบ่ครับ
สันเอ้ย บ่ต้องท่าป้าเด้อ ป้าบ่รู้ว่าป้าสิได้กลับมาหาสันบ่ หวังว่าจักมื้อหนึ่งเราสิได้พ้อกัน
ขอบคุณหลายๆเด้อป้า ถ้าบ่มีป้า ผมคือสิลำบาก
ดูแลเจ้าของเด้อสัน โชคดีเด้อสันเอ้ย
สวัสดีครับ ชื่อเอเดนนะครับเป็นบริการของ อันนี้ ดื้อมากเลยนะครับ อันนี้หัวหน้านะครับ
เอาใส่ซ้ำทนนาน
บขส วิ่งเลยเมื่อไรจะจอด